เมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง